ซึ่งไก่แม่แซมไซนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ใครเขาหยุดกันค่ะมาทำงานนะคะ วันนี้ก็มาเตรียมส่งรถให้คุณลูกค้านะคะ เป็นเจ้าคันนี้นะคะ เป็นตัว Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจนะคะ ราคาค่าตัวน้องนะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ส่วนคันนี้แต่งอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ตามเดิมเช่นเดิมเลยค่ะ กระจังหน้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าของ Victor นะคะ มาพร้อมกับโลโก้ม้าแบบนี้เลยนะคะ ม้ามาสแตงสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ฟางก็มีติดอะคริลิกเอเวอเรสต์ให้นะคะ เพราะว่ารุ่น สองพันยี่สิบห้า นี้จะไม่มีอะคริลิกตรงนี้แล้วนะคะ ในส่วนของกันชนด้านล่างค่ะ กันชนด้านล่างก็จะเป็นงานชุดวิกเตอร์เช่นเดิมนะคะ ชุดยอดฮิตยอดนิยมของเรานั่นเองค่ะ ไปต่อกันที่ด้านข้างกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ คิ้วล้ออันนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อของในชุดวิกเตอร์นะคะ แต่ว่าอันนี้ลูกค้าไม่ได้ request เปลี่ยนแม็กยางอะไรเลยนะคะ ก็จะเป็นแม็กยางเดิมที่ยังคงความนิ่มของรุ่นเอเวอเรสต์ไว้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปชมรอบคันต่อนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายก็จะเป็นกันชนท้ายวิกเตอร์แบบนี้นะคะ มาพร้อมกับท่อหลอกข้อคู่ Infinity แบบนี้นั่นเองค่ะ ไปชมรอบคันกันอีกครั้งเลยฝนเป็นอย่างไรคะกับเจ้าคันนี้ที่กวางเตรียมส่งมอบในวันนี้นะคะวันอาทิตย์ที่สดใสนะคะ แล้วยังไงนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจคันไหนหรืออยากทดลองขับนะคะ ทักมาหาหมูกวางได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า เก้า หก หก เก้า แปด ห้า สาม สี่ หรือจะเข้ามาพบกับหมูกวางได้ที่โชว์รูมฟอร์ดกัลปพฤกษ์แห่งนี้นะคะ ส่วนวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย